สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกันในคลิปแบบ Pick a Card กับแม่หมอกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะอามาจ้าสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่า คุณและเขาเนี่ยนะคะ ดวงชะตาต้องเหมาะที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ถึงจะดีนะและทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ไปได้ยาวค่ะอ่ะมาจ้ะมาดูกันเลยนะคะ ใครที่อยากรู้ที่แบบสงสัยนะคะ เหมือนเดิมมีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กอง3สำรับให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือนะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3จ้า ใครชอบสำรับด้านบนก็ดูเลือกตามสำรับด้านบนได้นะคะ โอเค ติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับแรกนะ มาดูกันเลยนะคุณและเขาเหมาะที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบใดนะคะ ถึงจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ไปได้ในระยะยาวนะคะ โอเคอาที่แน่ๆนะคะ ความสัมพันธ์แบบครอบครัวไม่เหมาะแน่ๆเลยอะเอากล้องไม่โฟกัสนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคน มีความรู้สึกว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย โอเคอะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณมีบางคนนะคะ พลังงานส่วนใหญ่คุณและเขาเคยเป็นครอบครัวกันเคยอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วไปไม่รอดความคิดเห็นไม่ตรงกันมีอีกคนที่อยากจริงจังที่มองถึงอนาคตมองถึงครอบครัวเลยในขณะที่อีกคนนึงยังมีตัวเลือก ยังมีความเจ้าชู้ยังมีความไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว ตรงเนี้ยแค่ความคิดของพวกคุณตรงเนี้ยก็ต่างกันแล้ว ในขณะที่คุณนะคะอาจจะมีความจริงจังแต่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ อาจจะแบบชอบ ยังไง ยังมีความที่แบบว่ายังไงไม่อยากยึดติดเหมือนไม่อยากยึดติดที่ใครอะไรเงี้ยเชื่อมั่นในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อทัศนคติความคิดอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันอ่ะเป็นไปได้ยากเลยที่จะมาสร้างครอบครัวกันมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยลงหลักปักฐานจะต้องมีคนหนึ่งเจ็บต้องได้ทะเลาะบ้านแตกอะไรอย่างเงี้ยชัวร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่เหมาะกับพวกคุณเนี่ยนะคะ น่าจะเหมาะกับความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ไปจะดีกว่านะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวแล้วไปได้ไกล คอยเป็นห่วงกันอยู่ไกลๆนะคะ คอยถามสารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ซีเรียสไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มีคำจำกัดความว่าจะต้องเป็นคนรักกันนะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้นะคะ จะเหมาะกับพวกคุณมากกว่าค่ะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวมีหวังแบบว่าเป็นแฟนเป็นคนรักอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมีหวังโหทะเลาะแบบบ้านแตกอะเพราะอย่างที่บอกไปอีกคนนึงอาจจะแบบ พร้อมและอยากสร้างครอบครัวและอีกคนนึงอาจจะยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้คือแค่ความคิดอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบต่างซึ่งจุดเล็กๆ ตรงนี้มันทำให้ไม่เข้าใจกันได้สุดท้ายแล้วต้องแยกย้ายต้องจบความสัมพันธ์พังนะจ๊ะโอเคอ่ะและนี่นะคะ ก็คือคำตอบของพวกคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้ายสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะจ๊ะสำหรับนี้นะมา มาดูกันเลยจ้า คุณและเขาเหมาะที่จะสร้างเหมาะที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน โอเคสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆที่แบบใจฟูที่แบบดีมากๆเลยนะคะ คือจริงๆคุณและเขาคบกันแบบไหนนะความสัมพันธ์ไปได้ดีหมดเลย เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน ถึงมันอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้ากัน แล้วก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะในความแตกต่างมันเป็นอะไรที่เหมือนผสมผสานกันทำให้ไปได้ดีอะไรเงี้ย จะเป็นคนรักก็เหมาะโอ้โหถ้าเป็นคนรักอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยสร้างครอบครัวพากันปังพากันแบบ มีความสุขอะไรแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้คอยให้คำแนะนำปรึกษาอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ happy เช่นกันหรือคิดเกินเลยกว่านั้นก็ย่อมได้นะคะ ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ไม่ว่าอยู่ในสัมพันธ์ใดพวกคุณเนี่ยนะคะ ดีดีดีไปหมดเลยละจ้าแต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบครอบครัวนะโดยเฉพาะดีกว่าโดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบครอบครัวนะคะ ก็ไปได้ดีเช่นกันจ้า โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยจ้า มาจ้าคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี่นะ มาดูกันเลยคุณและเขาเหมาะที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะถึงจะทำให้ ไปกันได้ด้วยดีที่สุดเลย สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะคล้ายๆคล้ายๆกับคนที่เลือกกองแรกเลยนะคะ ลองไปดูกองแรกประกอบด้วยก็ได้นะคะสำหรับคนกองที่3นะ เป็นคนที่ความคิดเห็นค่อนข้างขัดแย้งกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่ใกล้กันทีไรแล้วทะเลาะไปหมดเลย จริงๆอันนี้นะจะดีดีไม่ดีอาจจะน่าจะพอๆกันแหละพอๆกันกับคนกองที่1นั่นแหละค่ะนั่นแหละลองไปดูกองที่1ประกอบนะหรือถ้าใครเป็นเลือกกองที่1แล้วอย่างเงี้ยมันมาดูอันนี้ ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะมันค่อนข้างสอดคล้องกันกับคนที่เลือกกองแรกอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละค่ะ ไม่ถ้าเอาความสัมพันธ์แบบแฟนแบบคนรักอะไรเงี้ยค่อนข้างไม่เหมาะเลยไม่เหมาะเลยย้อนแย้งกันความคิดเห็นย้อนแย้งความคิดเห็นขัดแย้งกันนะคะทะเลาะอยู่ใกล้กันแล้วก็ทะเลาะประทะอารมณ์กันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนกองเนี่ยน่าจะเหมาะในรูปแบบของอยู่ใกล้กันไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ระยะไกลนะคะเป็นเพื่อนเป็นคนที่รู้จักกันแบบยังไงรู้จักกันแบบเพื่อนคนรู้จักนานๆนานๆมาเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ยืดยาวและไม่ค่อยมีปัญหากันนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคุณไม่ควรอยู่ใกล้กันเป็นคู่ที่อยู่ใกล้กันแล้วไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วจะมีความอึดอัดจะมีความอึมครึมในจิตใจทะเลาะกันสุดท้ายต้องผละออกจากกันอยู่ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลเป็นเพื่อนค่ะ เหมาะกับการเป็นเพื่อนน่าจะดีกว่าแล้วก็ต้องเป็นเพื่อนที่เหมือนกับว่านานๆเจอกันทีนะ นานๆเจอกันทีน่าจะแบบจะอยู่ใกล้กันบ่อยๆไม่ได้อยู่ใกล้กันนานไม่ได้นั่นเองค่ะอะไรนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาวกองที่3ค่ะ